ค่ะ ก็ต่อกันเลยนะคะสำหรับ Accusative case นะคะ หรือว่าการกที่ 4 นะคะ ใช้อย่างไรนะคะนำไปใช้อย่างไร เป็นการกที่ใช้มากที่สุดในภาษารัสเซียการกหนึ่งนะคะ ก็คือจะใช้มากพอๆกับgenitive case หรือว่าการกที่ 2 เลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราลองมายกตัวอย่างให้ดูกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นคำว่า я นะคะ читаю книгу นะคะ Я читаю книгу นะคะ Я читаю книгу ก็แปลว่า ฉัน อ่าน หนังสือ นะคะ Я читаю книгу นะคะ จะเป็น subject นะคะ บวก verb นะคะ บวก object ที่เป็นกรรมตรง หรือว่าอยู่ในการกสี่นะคะ ก็คือ книгу อันนี้นะคะ จะอยู่ในการกสี่นะคะ จะอยู่ในการกสี่ซึ่งคำว่า книгу นะคะ มาจากคำว่า книга นะคะ книга นะคะ ซึ่งแปลว่าหนังสือ นะแปลหนังสือ ลงท้ายด้วยตัว r นะคะ ลงท้ายด้วยตัว r ลงท้ายด้วยตัว r นะคะ ลงท้ายด้วยตัว r เป็นเพศหญิงนะคะ เป็นเพศหญิง ผันในการกที่ 4 นะคะ เปลี่ยน r เป็น u นะคะ เปลี่ยน r เป็น u ก็จะเห็นอันนี้นะคะ เปลี่ยน r เป็น u นะคะ เปลี่ยน r เป็น u นะคะ Я читаю книгу นะคะ Я читаю книгу นะคะ ก็คือการกสี่ก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยการกสี่จะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นคำนามเพศชายบ้างนะคะ Я ก็ с т р у นะคะ Я смотрю นะคะ телевизор Я смотрю телевизор นะคะ ฉัน ดู ทีวีนะคะ ฉันดูทีวี จะเป็น subject บวก verb บวก object ที่เป็น verb 4 นะคะคำว่า телевизор นะคะถ้าว่า телевизор หรือว่าทีวีนะคะ ก็ในการกที่ 1 นะคะ ก็คือ телевизор เลยนะคะ ปึ๊บก็จะเห็นว่าไม่ได้ผันอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ผันอะไรเลย ก็คือจะใช้ตามรูปของการกที่ 1 เลยนะคะ จะใช้ตามรูปของการกที่ 1 เลย นี่ อะไรเอ่ย นี่ นี่ก็ไม่ต้องผันอะไรเลยนะคะ ก็คือใช้ consonant ไปเลยนะคะ ใช้ consonant ไปเลย Люблю นะคะ люблю แปลว่า love นะคะ ดู l นะคะ Я люблю тебе นะคะ คลาสสิกมากนะคะคำคลาสสิกที่ทุกคนต้องจำไปใช้นะคะ Я люблю тебя นะคะ Я люблю тебя แปลว่าฉันรักคุณนะคะ ฉันรักคุณค่ะฉันรักคุณ ก็จะเป็น subject อันนี้บวก verb นะคะแปลว่า love love แปลว่ารักนะคะ แล้วก็บวก object ที่เป็น verb เอ้ย object ที่อยู่ในการกที่ 4 นะคะ ที่อยู่ในการกที่ 4 โดยที่คำว่า тебе นะคะคำว่า тебе มาจากคำว่า ты มาจากคำว่า ты คำว่า тебе มาจากคำว่า ты ซึ่ง тебе ก็คือคำว่า ты ในการกที่ 2 นะคะ ใน genitive case นะคะ ก็จะเห็นว่า тебе ты นะคะ เป็น тебе ты เป็น тебе ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นเพศหญิงเนาะไม่เป็นคำนามเพศหญิงใส่เป็น อันนี้จะเป็นคำนามเพศชายที่ไม่มีชีวิต และเป็นคำนามเพศชายนะคะที่มีชีวิตนะคะ ก็จะผันต่างกันอย่างนี้ก็จะผันต่างกันประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ